มันคือว่าเจอกันคนยันน่ะดอก
อ่าว่าอยู่คือว่าแนวนี้วะนี่
ครับเซอร์ไพรส์ครับผม
ว่าอยู่คือว่าแนวนี้วะนี่
แม่ปุ๊กนะครับ แม่ฮักน้องขวัญ
เจอกันมาสั่นแม่ว่า
เซอร์ไพรส์อีหลีครับ
น้ำตาไหลเลย
แม่ฮักขอนแก่นนะครับ
ดีใจน้ำครับ ดีใจน้ำ
ดีใจน้ำดีใจน้ำ ไม่ได้ก็ดีใจเบิด
นี่
พักกันเว่ากันอยู่
ได้เงินเติมน้ำมันแล้ว
อันนี้ว่าไงนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้แม่แม่อันนี้ไฟแจ๊ะไฟแจ๊ะ
โอ้ย ของขวัญนะครับแม่
ว่าอันนี้ไฟเก็บ
<laughs>
อันนี้ไฟแกะอันนี้ไฟเก็บ
อ๋อ พูดแล้ว มีมีแอนคอมเมนต์หนึ่งที่ที่แม่ปุ๊กแล้วบอกที่ที่เขาอ่านแล้วเขาบอกเข้าใจแล้วบอกว่า
อ่า
อันแม่ไว้ใจอยู่ดอก เงินที่ให้ไปคงแบบ คงคงมีคนเก็บให้จังซี่นะเข้าไปเฮ็ดเงินอีหยังก็ให้มาแล้วก็กินจังซี่นะเออก็บ่ค่อยได้แบบได้เก็บได้หยังเข้าใจแล้ว
อ๋อ เออ
ว่าอยู่ปกติแม่ปลุกนอนแล้วนี่เราได้นอนแล้ว
ครับแม่ อ่านี่แหละครับ ซอยกันดูแลน้องนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องโอ้ยดีใจน้ำน้องหลายๆครับ
โอ้ยกันนึกว่า นึกว่าแม่ มาตั้งแต่เยอรมันว่าอยู่เจอกันขอนแก่นมาอยู่
นี่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อีหยังวะดิ
เซอร์ไพรส์น้องอีหลีครับ
กำลังเสียหายแล้วพี่เห็นตาพี่เปาสี่นั่นสิแหละเอาได้หลอนตัว
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ผมอยากฝากคลิปนี้ถึงแม่ปุ๊กนะครับ
หยุดนะวะดิหยุดนะวะดิ
เดี๋ยวถอยออกมาบอกก่อน น้องนะครับน้องตอนตอนที่ยังบ่ทันฮู้ว่าอ่าผู้ใดสิได้มาไล่แม่นบ่แต่แต่ผมอ่ะผมตังงิดตังงิดคอมเมนต์ที่แม่ที่แม่คอมเมนต์นั่นล่ะครับ แต่ว่าแต่ว่าผมก็บ่ได้คิดอีหยังแล้วที่นี่ อ่า
แกสุดกันแกสุดกัน
อ่ามาคุยกับน้ำน้องว่าคันมาไล่พวกนี้เป็นของโต พี่คิดว่าพี่ฮู้เลยว่าโตสิเอาไปเฮ็ดหยังเพราะว่าน้องเคยบอกให้ผมฟังว่าน้องอยากให้พ่อเฮ็ดเถียงนาน้องอยากให้แม่เอาไปไว้ถ้าเกี่ยวข้าว
จบไปคลิปนั้น
อีหลีครับแล้วก็
เอาละสองสามนาทีก็ว่าเนาะ
ที่สำคัญ ที่สำคัญคือน้องอยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับแม่ พวกนี้คือสานฝันให้น้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะน้องก็คิดยากอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดวงใหม่แล้วก็ยังบ่ทันผู้ใดมีมีทุนพอสินะครับ ต้องขอบคุณแม่ปุ๊กแทนน้องขวัญอีหลีครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับผมเลี้ยงปลาดุก
ดีใจน้ำแห้งแห้งครับเห็นนั่นเพิ่นเอามากองให้น้อง ครับ ผมมาแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์นั่นต้องต้องมีอย่างแน่นอน เพราะผมตังงิดผมตังงิดใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับ โอ้ยหมาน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 มื้อนี้ ดูนะ
ไม่คิดว่าจะเป็นของตัวเองไง
เออ โอ้ยเต็มเต็มเต้นเลยแม่
เห็นไห้อยู่เห็นน้ำตาไหล
ทักหายแม่ก่อน
โทรหาเลยบ่ต้องทัก
อุ้ยแบตหมด
อุ้ยมันอันนั้นแล้วเอาน้ำมากินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กเงียบอีกทีหนึ่งตอนขึ้นไตลา
ยี่สิบรู้ไหมใครเป็นคนทำเนี่ย
ไป
ไม่ใช่โดนคนขับรถ
บาด
เหรอ
เออ ก็โดนคนขับรถนะกับพี่ปุ๊บปั๊บ พี่ปุ๊บพี่ปุ๊บปั๊บเป็นคน
พี่เห็นเข้ามาแม่ปลูกมาตั้งแต่บักไก่แล้วเออเพราะว่าพี่อยู่พังนี่
ว่า
เพิ่งสีมาอ่านข้างล่างเพราะว่าอยู่น้ำเทิงมัน
ถ้ากันเว่าเว่ากันอยู่หน้าจั่ว
เออ
อยู่น้ำเทิงมันกลมบ่ได้ไ
เว้ากันอยู่ว่าอัน
ถ้ากันว่ากันอยู่
อัน
บ่
พวกนี้
บ่ของอัน
ขวัญ
คนกับของอันขวัญเด้อว่ะ
เดี๋ยวพี่สิเปิดคอมเมนต์หนึ่งอยู่ใน YouTube ให้เบิ่ง
ล่าสุดโทรศัพท์ค้าง
จะมีอยู่นะ
นี่ล่ะสิได้ไหมกับนี่ล่ะ
ซิมีอยู่เด้
โทรศัพท์แม่
จะ
พรุ่งนี้ครับเป็นวันหยุดพาขวัญไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย
จะมีอีกอยู่นะแกงปลาดุกลุย
เอา
ล้นล้น
เอาพี่มันคือค้าง
ปิดปิดมันสักก่อนปิดมันสักก่อนเปิดใหม่ พวกนี้ส่งต่อได้บักหลายอย่างเลยครับอีหยังที่เว้าไว้คือแบบสำเร็จเบิดเลย
อันนี้
ขอบคุณแม่แทนน้องอีหลีครับ
สามหมื่นสามหมื่นหรือสี่หมื่นนี่แหละถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะ
เนาะ
เออประมาณนี้ เพราะว่า
ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะ
โอ้ยแม่นอนแล้วเหรอ
มันน่าจะเป็นเวลาที่แม่นอน
เด
แม่ โอ้ยแม่คือเสื้อไฟบักลาเลยครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้
ดีใจมาก
แล้วแล้ว
ว่าได้ยินเลยครับแต่ว่าอยากโทรหาแม่
โอ้ยได้
อยากขอบคุณอยาก
โอ้ยได้
อยากขอบคุณแม่ครับ
อันอันนี้คือหน้าตาของ ของมาลัยเซอร์ไพรส์นะครับ
เอา พวกกูกลับมาแล้วมาแรกเนี่ย ได้แล้ว
ด้วย
ปังมาก
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณพี่เป้าอันกับพี่ปุ๊บปั๊บถือไปหนาเวทีน้ำตาไหลไหมครับ กำลังเสียหายแล้วพี่เป้าซี่นะ
บอกกับแพ้เลย
กับแม่ปุ๊กนี่แหละครับ
ว่า ปังมาก
ขอบคุณนะไม่ผมไม่คิดว่าจะเป็นของตัวเองไงพี่เปา
ฮะ
ไม่คิดว่าจะเป็นของตัวเองไงครับ
เอาก็บอกแล้วว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นของเรานั่นแหละ มันยังไม่ถึงเวลาถ้ามันถึงเวลามันจะมาเองก็บอกตลอด
โทรหาแม่ดิแต่ว่าบ่ได้ยินเพราะว่าเสียงดนตรีมันนี่
เออได้ได้ขอบคุณมัน ตอนกลางเว้นจังโทรหา
แม้วันหลังก็ฝากพี่เปาเซอร์ไพรส์ได้นะพี่เปาก็เย็บอะไรเป็นอยู่นะ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือพี่พวกผมเลยนะครับแม่
ขอบคุณครับแม่
นี่ครับ
นี่
ปกปกติถ้าเป็นของแก๊งปลาดุกคุยนี่ จะให้ส่วนมากส่วนมาก
พี่เปาเป็นคนเซอร์ไพรส์นะ
จะมีคนให้พี่เปาเย็บเนาะแต่วันนี้มันเกินคาดไงผมก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นของตัวเอง
เออ เอาก็เปิดพัดลมให้พี่ฮอน
เอาเปิด
เปิดแม่เนี่ย
อ๋อ
ว้าย
จะเป็นของไหม
ว้าย
พี่เปาแม่บอกว่าแม่เคยรักไปหาพี่เปาอยู่แต่พี่เปาว่าอ่านเอาเลย
อ๋อ
อะไรแล้ว
แม่คนนั้นใช่ไหมที่ทักมาหาปอบอกว่าหาทักหาปุ๊บปั๊บแล้วใช่ไหม
นี่ปุ๊บปั๊บมามาแล้วไง
ใช่
อ๋อจำได้แล้ว เปาหลับแม่ แม่เปานอนอ่ะ
พี่เปาแล้วอีเวนต์หลายแต่ครับเรามาอ่านเชียว
อ๋อแมนมันกองแชทไงพี่ก็เห็นแล้วแต่ว่า
หรืออ่านแล้วอ่านเราเพิ่นเพิ่นลืมเลยครับรู้จังไง
ถ้าแบบว่า
โอ้ดีใจแทนน้อง
ไม่ได้อ่าน
ยังไม่อ่านเลย
น้ำครับ เปล่าโทรหาแม่
แอบไปตอบทีหลังอยู่
ครับผม
แม่บอกว่าก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าทักหาแอดมินปุ๊บปั๊บแล้ว
คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชายผมนำแหน่เด้อครับน้องขวัญชยางกูรนะครับผม
อ๋อจำได้แล้วจำแม่ได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
ครับแม่
ขันเงินนะครับผม
แม่เราตักมาหาฉันกับ